อังกฤษใช้อำนาจอายัดคฤหาสน์มูลค่า 12 ล้านปอนด์ของ “เฉินจื้อ” ที่ปรึกษาใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฮุน มาเนต และเป็นบุคคลในรายชื่อคว่ำบาตรของสหรัฐ เบื้องหลังของทรัพย์สินนั้น คือรอยเท้าของเครือข่ายธุรกิจที่พัวพันการโกงออนไลน์ระดับภูมิภาค และการฟอกเงินผ่านอสังหา การใช้แรงงานบังคับในศูนย์สแกม ที่กระจายอยู่ทั่วกัมพูชา ลาว และเมียนมา เมื่อเงินสกปรกเคลื่อนผ่านระบบการเงินโลก มันไม่ต่างจากไวรัสที่มีบัญชีธนาคาร และลอนดอนคือจุดเริ่มต้นที่ไวรัสนี้ถูกตรวจจับครั้งใหญ่ที่สุดในปีนี้ รัฐบาลสหรัฐเปิดเกมรุกอีกด้านหนึ่งผ่านร่างกฎหมาย HR 5490 จัดตั้งคณะทำงานข้ามหน่วยงาน เพื่อสืบสวน ปิดศูนย์โกงออนไลน์ และดำเนินคดีต่อเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญที่สุด อนุญาตให้คว่ำบาตรบุคคลและองค์กรต่างชาติที่มีส่วนร่วมใน Pig Butchering Scam และการฟอกเงินผ่านสินทรัพย์ดิจิทัล “เฉินจื้อ” และอีกกว่า 30 รายชื่อพร้อมบริษัทอย่าง Prince Group หวยอุน Group White Sands Palace Casino K99 Group นี่คือการประกาศสงครามเศรษฐกิจต่อระบบฟอกเงินของรัฐเงาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะกัมพูชา โดยสหรัฐใช้เครื่องมือใหม่ เศรษฐศาสตร์เชิงข่าวกรอง Economic Intelligence เป็นอาวุธ และชื่อของ “Benjamin Mauerberger” ถูกระบุในรายชื่อบุคคลที่อาจมีส่วนสนับสนุนเครือข่ายนี้ และมีรายงานว่ามีสายสัมพันธ์กับธุรกิจและเจ้าหน้าที่บางกลุ่มในไทย เมื่อข่าวนี้เชื่อมโยงกับกฎหมาย HR 5490 ไทยอาจเป็นจุดรอยต่อที่สหรัฐและอังกฤษจะเข้ามาสอบสวนในระยะถัดไปได้ หากไทยไม่เคลื่อนไหวก่อนอาจถูกผลักให้เป็นเขตสีเทาใหม่ของทุนผิดกฎหมาย คฤหาสน์ที่ถูกอายัดในลอนดอนจึงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการยิงสัญญาณเตือนแรกของศึกเศรษฐกิจสกปรกที่จะลุกลามจากกัมพูชาไปทั่วภูมิภาค สำหรับประเทศไทย คำถามไม่ใช่ว่าเราจะถูกลากเข้าไปไหม แต่คือเราจะเลือกอยู่ข้างใด ข้างทุนเงา หรือข้างความโปร่งใส แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ โปรดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ